ไปติดอยู่นครไหม ติดที่เหรอ
ว่าจะ ของคุณพ่อเข้าทีนึง อันนี้คือลูกอะไรครับ
อันนี้เป็นพุทราไม่ใช่เหรอ
ไม่เหรอ
ฮะหรือมาทัน อันเดียวกันไหมกินเลย
วันเด็กคุณพ่อวันนี้วันเด็กมันไม่เด็กคุณพ่อต้องกินระวัง คุณพ่อต้องกินก่อน
เอาลูกวันเด็กลูกสมัยเด็กพ่อต้องป้อนลูกทีนี้ลูก
มันได้ตอนนี้วันเด็กวันเด็กต้องป้อนพ่อ
นั่นแหละ ก็เลยวันเด็กไม่วันเด็กพ่อก็ต้องดูแลลูกเหมือนเดิม
อืม
เอากินลูก
พ่อไม่กินแล้วไหมไม่เอา
กัดไปโอ้ย เรื่องที่เกียจพ่อตัว นะ พ่อผู้เลี้ยงมาผ้าไงมาเรื่องขี้เกียจพ่ออย่าง
ซับน้ำออกได้ไหม
พ่อยำกับโป๊กพ่อจกเขาควัก เอากินเลยวันเด็ก
ให้พี่บีชิมก่อนให้พี่บีชิมก่อนว่าหนูไม่กินอะไร
ครับได้ เนาะ อ๋อพี่บีกินอยู่แล้วแหละแต่พ่อป้อนพ่อ กิน
พี่บีชิมก่อน
กินเด้อ กินน่ะเนี่ยพ่อกล้ากินอะไรกิน
เอาคุณพ่อมาเข้าปากคุณพ่อทำไม
เอากระปากพ่อน่ะ กินแล้วก็เลี้ยวเจ้าลูกกินยากอย่างเนี่ยห้ามใคร ก็จะอยากจะฟันดีอยู่แล้ว
งูเศษอะไรติดมาด้วย งูเศษหนังปลาเมื่อกี้เลย
มันเสียพี่เจ็ดป้อน ให้เปิ้ลจะหยับป้อนมา
อันนี้คืออะไรอันเหลืองๆนี่ครับ
เขาเรียก อ๋อ เขาลืมว่าเขาเอิญยังกันละ
ไข่เป็ด
ไม่ใช่ เขาเอิญยังกัน <laughs> พ่อก็ลืม นี่นะ เขาเอิญยังก่อน พ่อคือลืม แปะกล้วยอ๋อ ใช่แปะกล้วยแปะกล้วยขอบคุณครับ พ่อไปสลับกันครับเกาจี้ก็แปะกล้วย
ตัวแปะ
เกาจี้ จำไว้นะเขาเรียกแปะกล้วย
จะกินเย็นตาโฟ จะอิ่ม กินส้มตำไก่ย่าง ไปกินอะไร
เมื่อคืนหน้าเวทีสนุกสนานมาก ใครดัน จันทรา น่าชูเด็กน้อยง่วงแล้ว ขึ้นแล้วพุ่นละครับต้องดีข้อหัก น้ำฝนสวัสดีพ่อสวัสดีครับ กินเลยลูกพ่อเก่งใจว่า กินเลยพ่อเก่งใจว่า
เออกินได้ หนูพ่อป้อนหนูต้องป้อนคืน
ไม่พ่อยังไม่ถึง ยังไม่ถึงวัย ยังไม่ถึงวัยที่ลูกจะต้องป้อน ยังไม่ถึง พ่อยังไม่ถึงวัย ก็
อุ้ยคน
โอ้ย โอ้ย ไปกินซ้ำโอ้ยเนาะ
ลูกเหลืองก็ได้
ไม่เป็นไรพ่อกินเอง
เหลืองก็ได้อยู่
พ่อกินเองได้อยู่
เอาไม่จริง
พ่อกินแบบ
ป้อนก็ได้ แค่ลูกเดียวเอง
หมดแล้วลูก
อันนี้ก็ได้
แม่นั้นพ่อไม่ชอบ มันเคี้ยวแล้วมันติดฟันซอกฟัน ที่นั่น พ่อไม่ชอบมันติดซอกฟันพ่อ อ่ะตบเบ้าไปแล้ว
เขาเรียกว่าลูกอะไรนะหนูเคย